มะพันเต
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาธิปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทัง
มีฤทธิ์แรงกล้า เป็นอาจารย์นิมิตผาสารแก้วกุพี กลางในแม่น้ำใหญ่ มักใคร่ด้วยพรหมจารีอยู่สุขขี บ่เศร้า นับบาทฝูงเจ้า ฝูงเจ้าทั้งหลายหญิงและชายน้อยใหญ่ มักใคร่อยากฟังเทศนา ตือว่าพระเวสสันดรชาดก
อ่ะตอนนี้ก็เอายกอ้าวยกขึ้นอ้าวสา
โย โยเออขึ้นมา
ธุ สาธุอ้าวสา
สาธุ
ธุอ่า
สาธุ นิมนต์ขึ้นได้เจ้าค่ะ
ครับผู้ที่อัญเชิญและนิมนต์ขึ้นบน บกนะครับได้แก่นายบุญล้อมคำพันธ์นายมุกดาบุญดาโบ ร้อมและก็นายสมศักดิ์แสงนินนะครับ ขึ้นมาด้านบนนะครับ
เอาเอาขึ้นสร้างเชือกไหนนี่ที่ที่ให้อุปคุตนี่
เชือกแรกครับเชือกแรก
เชือกแรกครับสร้างเชือกแรกเข้ามาก่อนนะครับจะเอาพระอุปคุตขึ้นนะครับ
เอาเชือกแรกนะครับเข้ามาเลยครับ
อาจารย์สนั่นนะครับให้อาจารย์สนั่นขึ้นนะครับอ่าเชือกแรก
ก็ ให้อาจารย์กับเชิญครับ
อ่าอุ้มพระอุปคุต
ครับ เชือกแรกนะครับทางอาจารย์สนั่นแสงนินนะครับพร้อมกับพระพุทธรูปนะครับครับผมนะครับ เอาละครับเทียบเคียงเข้ามานะครับเดี๋ยวก็จะได้เรียนเชิญคุณแม่นกน้อยไปขึ้นช้างด้วยนะครับ เออ
เศร้าเศร้านางร่ำอยู่ใส่เนาะเศร้านางร่ำเตรียมมาให้เด้อ อ่านางร่ำนางฟ้อนนี่แม่ อ่า อ่าตัวแรกตัวแรกตัวไหนจะเอาขึ้นพระอุปคุตนะตัวใหญ่ๆนะมาเลย อ่าอ่าท่านอาจารย์อ่า
สร้างจันลอยดิ
แสงทองดี แสงทองแสงทอง พูดพูดเสียงอะไรไว้เนี่ยเนาะอ่าเศร้าเศร้าเพลงนางนางล่ำเนี่ยเนี่ยเนาะ
สร้างจันลอยครับ
เศร้านางล่ำเนี่ย เสียงโทรศัพท์ไปเลยโทรศัพท์เครื่องไหนจะใส่เศร้านางล่ำเนี่ย เราไม่ อ่า นะครับพระอุปคุตนี่คือท่านอาจารย์สนั่นแสงนินนะครับได้นางนาง คุณคุณชื่อแรกครับชื่อแรกเอาชื่อแรกขอไปก่อนกันแล้วกันครับจัดจัดไปมันถือระเบียบไป เป็นจะไหนรู้จัก
โอ้ยยังไม่พุ่น เมื่อพอดี บุญผะเหวดบ้านท่าลาดนะครับกำลังสิแห่ครับ อันนี้กำลังสิแห่ถือป้ายมา สร้างกำลังมาครับ
ท่านท่านคุณ คุณสักการะ พระ
ปีนี้ครูสนั่นขึ้นสร้างนะครับ ปีก่อนนั้นผมขึ้นสร้างครับ ปีนี้ผมส่งตัวแทนนะครับครูสนั่นเพราะว่าครูสนั่นสิเกษียณนะครับ สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับเลยให้เพิ่นขึ้น ผมก็ย่านสร้างนั่นแหละผมเลยบ่ขึ้นครับปีนี้ เพราะว่าให้ครูสนั่นขึ้นแทนเนาะ
เอาเอาเอาพระเวทพระเวสสันดร อัจฉริ เอาขึ้นไปเลยอีกรถเอาไป
มาแล้วครับสร้างเริ่มมาเรียงแถวกันแล้วครับ
เออ กระดาษชาลีก็ได้หรือว่าเอาถึงไปหน้ากับที่ไปไป เอามา เอาหมดครับเอาหมดเยอะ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 
อันนี้ผู้ถือป้ายเนาะครับเนาะ
เอาหมดหมด แม่น้อยขึ้นแล้วเนาะ ขึ้นแล้วเนาะ
บรรยากาศครับ สร้างก็มาเข้าแถวทาครับ
อ่านนะครับอ่านนะครับผมจะเป็นที่ขบวน
เข้าแถวทาครับมีหลายโตอยู่ประมาณจัก
บุญผะเหวด แต่ว่า
สามสิบโตนี่ครับแต่สร้าง
เที่ยงที่ว่างนะครับกาขอขอเช็คเช็คครับขึ้นสามสาม
เนาะ ปีนี้สร้างบ่บ่หลายสำปีนั้นเพราะปีนั้นบ่ทันมีโควิด
อ่าที่ที่เพิ่นได้สองเอาลงแน่เพิ่นขึ้นก่อน
ปีหกสองนะผมขึ้นสร้าง
ตั้งตั้งดาวรุ่งนี้จัดขึ้นแล้วเด้อ
ประมาณจัก เกือบร้อยโตนะครับห้าสิบหกสิบโต ปีนี้ประมาณ
จัดขึ้น
สามสิบโต
เที่ยงที่ว่างเที่ยงที่ว่างจัดขึ้นสามสี่หกสองเอาเพิ่นขึ้นก่อน
เนาะ
อ่าเอาคงจะเป็นพระพุทธเจ้ากันบอกอ่าเชือกที่สร้างของไอ้ปุรุษีขึ้นเพิ่มร่างลงไปขึ้นเพิ่มร่าง ขึ้นร่างปุรุษีขึ้นเพิ่มไปเนาะ อันนั้นก็เป็นพระพุทธเจ้านะพระพุทธเจ้าจากจากกรุงเทพนะครับจากกรุงเทพอ่าเอา คณะคณะพระพระป่าจากกรุงเทพมหานครนะครับอ่าเป็นพระพุทธเจ้านะครับจาก อ่ากรุงเทพมหานครนะครับ เศร้าเศร้าเศร้านั่งล่ำเหนืออยู่ใส่มาจะเป็นแบบว่า เออเศร้าบอกว่าเราไม่ได้จะเป็นพุทธเนี่ย นั่งล่ำข้างหลังเหนือเจ้าขึ้นเลย ตอนนี้เศร้าเกิดเลยนะครับรับตั้งรับตั้งรอ เออเศร้ามันอยู่ใส่เอามา เผื่อว่าตั้งตั้งรับรถไฟได้อ้อมสนามอย่างไรเลย เพื่อนที่เจ้าเหนืออ้อมสนามเพื่อนเป็นผู้เปิดให้ไม่ต้องเศร้า เอามาเอามาเพื่อนเป็นเจ้าเพื่อนเป็นของเปิดให้เอาไปทุกที่เอาไปเพื่อนได้ได้ได้แล้วพ่อไปเลย เอาไปเกิดตั้งรับตั้งรับอ้อมสนามสนามที่ดีใกล้ๆอ้อมสนามใกล้สายเลย อ่า
ใกล้จะได้เวลาแห่แล้วเนาะครับเนาะ
โอ้ไม่ได้เลยให้คนคุย
อ่า สร้างกันมาเข้าแถวแล้ว นะครับ นะครับผู้ถือป้ายก็มารอแล้วนะครับ ผู้อัญเชิญพระอุปคุตนะครับพี่นี่คุณผู้สนันนะครับแสงนินนะครับ เนาะ
สี่องค์ แต่ว่าองค์พ่อนะจะเอาเรียกครับเรียกเรียกกับอะไรได้พระพุทธเจ้าคุณ
สร้างประมาณจักยี่สิบสามสิบเชือก ยี่สิบกว่าเกือบถึงสามสิบเนาะ
ผมบอกเขาอยู่ไหนบอกเขาอยู่สองตัวนี่บอกเขาเชื่อ
สร้างจันลอยครับตัวนี้ ท้องผาพุ่มก่อน ใต้ท้องผา บรรยากาศครับ บรรยากาศ ย่างระบาด
เลื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มันคนนะมันร้อนไหม ร้อน มันร้อนมันตายไปแล้วคนน่ะ มันร้อนด้วยกันน่ะเนาะ เออตามไปเลยตามขบวนไปเลยเออให้มันได้ฉากดีๆ นี่ล่ะนี่
โอ้เก็บเอาเงินเก็บเอาเงินเก็บเอาเงิน เก็บเอาเงิน สร้างเหยียบเด้อ หวานเงินนะครับพี่น้อง โอ้แม่น้องเน้อยแม่น้อยก็มาขึ้นช้างครับเสียงอีสานครับ
ระวังยากน้ำลง เออ ระวังเลยเด้อยางนั่งเลยรถมันทางนี้หลายอย่างเลยไปไปเลย เอาลูกกระโดดไปไปลูกจับไปอีกไปอีกไปอีกมัน นางรับนี่พ่อออกวันดอกตะแบงบ่ ที่หลังบ่เอาลูกข้างเลยบ่ คนละคนละคน
คนเมาก็หลายครับพี่น้อง
เอาอย่าพาอย่าพาพ่อกันเออ
ช้างก็หลายคนเมาก็หลาย
นางรับไปก่อนเลยนางรับน่ะไปก่อนกระบวนไปดอกสะแบงนี่แหละต่อจากสร้างเลย พวกพวกดอกสะแบงพวกนางรำจะพาไปให้ไปหานางรำก่อน เออเล็กๆหน่อยก่อนให้นางรำออกต่อจากดักสร้าง นางรำมันต้องต่อสร้าง เออตั้งกระบวนต่อสร้างไปเลยนางรำน่ะ กระบวนกระบวน เอาเข้าซ่อมแบบนี้เราติดตามนี่ละมึงเปิดไปตามเขาซ่อมแบบไม่ต้องไปยากหรอกเออ คนซ่อมแบบนี้ก็ต้องเอาแบบนี้ละ
ขบวนช้างนำหน้าไปแล้วครับ
เออ
ต่อดากกันไปครับ
แล้วก็อีกแล้ว
ขบวนนางรำกำลังสิต่อดากไปเนาะครับเนาะ
ต่ออีกมาดอกกระแบงดิ พัดพัดพัดต่อจากรถเด้อพัดพัดต่อจากรถพัดถอยก่อนจะเข้ามาออกปสบออกไปก่อนเอาพัดเข้ามาพัดเข้ามา พัดมาพี่พัดพัดพัดรอพี่ พัดต่อจากหน้าค่ายรถ ซ่อมแบบไหนก็เอาแบบนั้นละ ไผขับรถตุ๊กๆเป็นมาขับรถตุ๊กๆให้แน่นี่มา ว่ามันจะได้คุ้มเชียงเสียงมือนี่มีคนขับรถตุ๊กๆเป็นบ่
เด็กหน่อยโรงเรียนบ้านเป้งสลาด
เออปลาใช่ปลาใช่มาขับไปแน่ปลาใช่
ลำปีนี้ใส่เด็กหน่อยรับครับ ปห้าปหกปสี่ปห้าปหก นะครับ
ไอ้ลำลำลำยางยางไปก่อนก็ได้สร้างไปไกลแล้วยางยางไปก่อนก็ได้ เออยางไปก่อนเลยลำอะไรดอกว่าสร้างไปไกลแล้ว มันจะพอหอดง่ายเลยเออยางไปก่อนยางไปท่านสร้างไปก่อน
มันสิบ่ทันสร้าง
เออยางไปก่อนเลย
อันนี้เป็นขบวนดอกไม้ครับ เขาเอิ้นดอกอหย่างน้อนี่ ดอกบักสะแบง ฝ้าวยางพ่อใหญ่ฝ้าวยาง
ใจละหัวหน้าบ่มีแนวกิน
บัวครับ โอ้อันนี้หาบเงินหาบทองบ่ครับ ไปครับหัวกระบวนไปฮอดพุ่นแล้วครับ ซูมในซ้ำที่ซูมนะครับ ใส่หลังหัวขบวน โอ้พูดครับ หัวขบวนฮอดพุ่นแล้วครับ ตัวบังใกล้นะครับ ห่างจากนี้ประมาณจักสามร้อยเมตร ประมาณจักสามร้อยเมตรครับ กล้องผมซูมในซ้ำนี่แหละครับ โอ้โฆษณาครับโฆษณา โอ้ไปหอดใกล้แล้วครับ ประมาณจัก เกือบกิโลนึงครับห่างจากนี้ไปรถ พอดีใส่กล่องซูมครับ เนาะ เดี๋ยวจากนี้ไปผมสิไปอาจจะเข้าไปในวัดหรืออาจจะ บ่ได้เข้าไปเนาะ ถ้าถ่ายเป็นบรรยากาศให้เบิ่งก่อน